ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่อง การค้นหาข้อมูลความรู้บนอินเทอร์เน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามอยู่ในบทที่สี่ พับไดโนเสาร์ให้คุณป้าแล้วพับเสื้อผ้าใส่กระเป๋าและบทที่แปดนะครับ ตลาดโบราณกับแก๊งจักรยานโบแดงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ สอง บอกองค์ประกอบของการค้นหา เดี๋ยวเรามาสำรวจความรู้กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนคิดว่าภาพนี้คือภาพปลาอะไร ใช่แล้วนะครับ ก็คือปลากัดนั่นเอง ครูมีคำถามนะครับ ระหว่างปลากัดกับปลาหางนกยูงปลาสองชนิดนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเราสังเกตจากภายนอกคงตอบได้ไม่ยากนะครับ ต่างกันตรงที่ขนาดของลำตัวและก็สีสันของหางนั่นเองครับ แล้วถ้าเราอยากรู้ข้อมูลของปลาทั้งสองชนิดนี้ว่าแตกต่างกันอย่างไร เราควรหาข้อมูลจากแหล่งใดได้บ้างครับใช่แล้วนะครับก็ตามหนังสือหรือว่าตามอินเทอร์เน็ตนั่นเองแต่เอนักเรียนเคยค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตกันบ้างไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปนะครับ ในภาพนี้นักเรียนรู้ไหมครับว่าคืออะไร ใช่แล้วนะครับก็คือไดโนเสาร์นั่นเอง เอแต่นักเรียนรู้ไหมครับว่าประเทศของเราก็เคยมีไดโนเสาร์มาก่อน ถ้าเราอยากจะรู้มากกว่านั้นล่ะอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับว่าไดโนเสาร์นั้นมีชื่อว่าอะไร ถูกค้นพบที่ไหน นักเรียนควรทำอย่างไรครับ ใช่แล้วนะครับเราต้องรู้จักค้นหาข้อมูลซึ่งการค้นหาข้อมูลนักเรียนสามารถค้นหาจากแหล่งใดได้บ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นการถามผู้รู้หรือว่าการค้นหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในหนังสือหรือว่าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตกันนะครับ เราต้องมารู้จักกันก่อนนะครับว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร อินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยกันทั่วโลกนั่นเองครับ แต่ถ้าเราจะเข้าอินเทอร์เน็ตนั้น เราต้องมีโปรแกรมเพื่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตก่อน โปรแกรมนั้นมีชื่อว่าเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองครับ เว็บเบราว์เซอร์คือเครื่องมือที่ทำให้เราเข้าถึงเว็บไซต์ของที่อยู่ของข้อมูลที่เราต้องการได้ ซึ่งเว็บเบราว์เซอร์เปรียบเสมือนประตูสู่โลกแห่งการค้นหาข้อมูลนั่นเองครับ ครูจะยกตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์นะครับ อย่างเช่น Google Chrome Mozilla Firefox Microsoft Edge และ Safari เรามาดูส่วนประกอบของเว็บเบราว์เซอร์ที่คุณครูยกตัวอย่าง นั่นคือ Google Chrome นั่นเองครับ ว่ามีอะไรบ้าง ปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม Refresh แท็บที่อยู่ หรือว่า Address Bar และส่วนสุดท้ายก็คือพื้นที่แสดงเนื้อหานั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการค้นหาข้อมูลที่เป็นแบบวิดีโอนะครับ ครูขอยกตัวอย่างจากเว็บไซต์ YouTube นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่อินเทอร์เน็ต เราต้องไปที่เว็บเบราว์เซอร์ก่อน ซึ่งครูจะเลือก Google Chrome ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เริ่มต้นนะครับให้เราคลิกไปที่ช่องค้นหา ให้เราเริ่มพิมพ์คำว่า YouTube ได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม Enter ครับ จากนั้นนะครับเราจะเข้าสู่เว็บไซต์ YouTube นั่นเองครับ เราสามารถดูที่อยู่ของเว็บไซต์ YouTube เต็มๆได้ที่นี่นะครับ ถ้านักเรียนต้องการค้นหาวิดีโอที่นักเรียนสนใจ นักเรียนสามารถพิมพ์ลงในช่องค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครูจะค้นคำว่า พับไดโนเสาร์กระดาษ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม Enter หรือว่ากดปุ่มค้นหาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ YouTube ก็ได้แสดงวิดีโอที่เกี่ยวกับพับไดโนเสาร์กระดาษนั่นเองครับ มีให้เราเลือกเยอะเลยใช่ไหมครับ นักเรียนสามารถเข้าชมวิดีโอ โดยการคลิกที่วิดีโอที่นักเรียนสนใจได้เลยนะครับ เห็นไหมครับนักเรียน เรามีวิดีโอในการสอนพับไดโนเสาร์เยอะเลยใช่ไหมครับ แบบนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหม เราก็สามารถพับตาม ถ้าไม่ทัน เราก็สามารถกดย้อนกลับได้นะครับ
เราสามารถใช้ปุ่มบนแป้นพิมพ์เพื่อควบคุมการเล่นคลิปวิดีโอได้ เช่น กดปุ่ม Space Bar เพื่อหยุดเล่นคลิปชั่วคราว เมื่อต้องการให้วิดีโอเล่นต่อ ก็ต้องกดปุ่ม Space Bar อีกครั้งครับ
เรามาดูประโยชน์ของการใช้ YouTube กันนะครับ ซึ่งเราสามารถค้นหาข้อมูลหรือความรู้ต่างๆที่เราสนใจได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากรู้วิธีการทำอาหาร เราก็สามารถพิมพ์ค้นหาคำว่าวิธีการทำอาหารได้เลยครับ เห็นไหมครับ การค้นหาวิธีการทำอาหารแค่นี้ไม่ยากเลยใช่ไหม มีอาหารหลายอย่างให้เราเลือกทำได้เลยนะครับ เรารู้ประโยชน์จากการค้นหาข้อมูลจาก YouTube แล้วนะครับ นักเรียนคิดว่า YouTube มีโทษต่อเราไหมครับ นักเรียนคิดถูกแล้วนะครับ ถ้าเราใช้มากเกินไปก็อาจจะเสียสุขภาพของเราได้ ยกตัวอย่างเช่น การนอนดึก หรือว่าการที่เราดู YouTube นานๆ ก็จะทำให้เราเสียสายตาได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องแบ่งเวลาให้ดี และแบ่งเวลาที่จะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ปกติถ้านักเรียนต้องการค้นหาข้อมูลต่างๆ ที่เราสนใจ นักเรียนมีวิธีการค้นหาข้อมูลได้อย่างไรครับ ใช่แล้วนะครับ
นักเรียนอาจจะหาความรู้จากหนังสือในห้องสมุดก็ได้ และเราก็ยังมีอินเทอร์เน็ตที่มีแหล่งความรู้อยู่มากมายให้เราค้นหา
ซึ่งเครื่องมือในการค้นหาข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ต จะมีอยู่หลากหลายโปรแกรมที่ช่วยให้เราค้นหาข้อมูล เราเรียกว่า Search Engine นั่นเองครับ นักเรียนรู้จักโปรแกรมการค้นหาข้อมูล หรือโปรแกรมค้นหา Search Engine อะไรบ้างครับ ใช่แล้วนะครับ Google นั่นเอง ซึ่งนักเรียนหลายๆคนคงเคยได้ยิน หรือว่าเคยใช้กันมาบ้างแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมี Bing DuckDuckGo ที่นักเรียนสามารถนำไปทดลองใช้ได้เลยนะครับ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้น จะมีข้อมูลอยู่มากมายรอให้เราไปค้นหาแล้วใช้ประโยชน์เพื่อการเรียนรู้ และเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลองค้นหาข้อมูลด้วย Search Engine จากเว็บไซต์ Google กันนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Google ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ จากนั้นกด Enter ครับ ไปที่ช่องค้นหาครับ ครูจะค้นหาคำว่า ขอนแก่นนะครับ จากนั้นนะครับ กดปุ่ม Enter ครับ จากนั้นนักเรียนก็จะปรากฏผลการค้นหา ซึ่งมีเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วนะครับนักเรียน ในโลกของอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลที่มากมาย มีเรื่องราวที่จริงบ้าง หลอกเราบ้างก็มี นักเรียนควรรู้จักที่อยู่ของเว็บไซต์ หรือที่มีชื่อว่า ยู อาร์ แอล นั่นเองครับ ครูจะแนะนำนะครับว่าเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือของเราก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ขอนแก่น ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตรงนี้นะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับว่าทำไมนามสกุลของเว็บไซต์ไม่เป็น ดอท คอม ครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังเพิ่มเติมนะครับ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นมาจาก Government Thailand นั่นเองครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยนะครับก็คือ องค์การหรือหน่วยงานราชการของประเทศไทยนั่นเองครับ
ยกตัวอย่างคำลงท้ายของ ยู อาร์ แอล นะครับ dot go dot th dot gov ก็คือหน่วยงานของทางราชการนะครับ dot com dot co dot th ก็คือเป็นหน่วยงานของเอกชน dot edu dot ac dot th ก็คือหน่วยงานทางการศึกษา และ dot org ก็คือหน่วยงานขององค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนั่นเองครับ
ครับนักเรียน หลังจากที่เราค้นหาข้อมูลแล้ว เราต้องรู้จักเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูส่วนประกอบของผลการค้นหาของเรานะครับ ซึ่งเราใช้คำค้นที่ว่าล้อจักรยานนั่นเองครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนตัวเลือกของการค้นหา หรือว่าเราจะเลือกใช้รูปแบบในการค้นหา ยกตัวอย่างเช่น ภาพ แผนที่ หรือว่าวิดีโอนั่นเองครับ ซึ่งการค้นหาแต่ละครั้ง เราอาจจะเจอโฆษณาเข้ามาด้วยนะครับ เรามาดูผลการค้นหาข้อมูลของเรานะครับ ผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กับคำค้นมากที่สุดจะอยู่ทางด้านบนนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูผลการค้นหาเพิ่มเติม หรืออาจจะแสดงเป็นเลขหน้า หรือคำว่ามอก็ได้นะครับ การค้นหาข้อมูลของเราแต่ละครั้ง บางครั้งโปรแกรมค้นหาอาจช่วยแนะนำคำค้นเพิ่มเติมให้เราได้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นแท็บทางด้านขวามือ โปรแกรมค้นหาอาจจะสรุปข้อมูลที่เกี่ยวข้อง หรือแสดงโฆษณานะครับ ซึ่งโปรแกรมการค้นหาแต่ละโปรแกรมก็อาจจะแตกต่างกันได้นะครับ เรามาดูในส่วนนี้นะครับ โปรแกรมค้นหาข้อมูลจะจดจำประวัติการค้นหาของเราทั้งหมด เพื่อให้ผลการค้นหาครั้งต่อไปได้เร็วขึ้น ตรงตามความต้องการของเรามากขึ้นนั่นเองครับ ใช่แล้วนะครับ แบบนี้คนอื่นก็สามารถรู้ได้ว่าเราค้นหาอะไรล่าสุดนั่นเองครับ ซึ่งการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต อาจมีเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลไม่เป็นความจริง หรือข้อมูลที่ทำให้ไม่สบายใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ความรุนแรงต่างๆจากภาพนิ่ง หรือภาพวิดีโอก็ตาม ความน่ากลัวเช่น ภาพอุบัติเหตุต่างๆ การกลั่นแกล้งกันทางสังคมออนไลน์ หรือว่าการติดต่อจากคนที่เราไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะครับ อินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยกันทั่วโลก ในอินเทอร์เน็ตมีความรู้มากมาย สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาเช่นกันครับ ความรู้ในอินเทอร์เน็ตจะอยู่บนเว็บไซต์นะครับ ที่อยู่เว็บไซต์หรือ ยู อาร์ แอล Universal Resource Locator นั่นเองครับ หรือเราจะเรียกว่า Web Address ครับ เว็บเบราว์เซอร์เป็นโปรแกรมสำหรับเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆ ตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์ เช่น Google Chrome Microsoft Edge Mozilla Firefox หรือว่า Safari นั่นเองครับ เว็บเบราว์เซอร์ที่อยู่บนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตจะมีองค์ประกอบคล้ายกัน แต่ตำแหน่งของปุ่มบนหน้าจออาจจะแตกต่างกันนะครับ โปรแกรมค้นหาข้อมูลหรือที่เรียกว่า Search Engine นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่เราค้นหากันมาแล้วก็คือ Google ยังมี DuckDuckGo Bing ให้เราสามารถค้นหาข้อมูลได้อีกนะครับ ส่วนประกอบของผลการค้นหา เช่น เว็บไซต์ที่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ผลการค้นหาเพิ่มเติม คำค้นที่เกี่ยวข้อง หรือว่าโฆษณานั่นเองครับ หากพบสิ่งที่ทำให้นักเรียนไม่สบายใจในขณะใช้งานอินเทอร์เน็ต นักเรียนควรทำอย่างไรครับ การค้นหาบนอินเทอร์เน็ต อาจจะเจอข้อมูลต่างๆที่ทำให้นักเรียนไม่สบายใจ เช่น ภาพรุนแรง ภาพที่ไม่เหมาะสม การติดต่อจากคนที่เราไม่รู้จัก
ให้เราปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครูได้เลยนะครับ